เนาะเป็นห้างมาเดินเล่นวันนี้ชิวๆเย็นๆนิดนึงเนาะ ที่เมกะบางนานะก็จะมีสินค้า โอ้มีห้างร้านเยอะแยะมากมายเนาะ outdoor นะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงตี 1นะ outdoor ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่เมกะบางนาเนาะตอนนี้เขาก็มีงานด้วยนะ งานสินค้าต่างๆเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 18 นะ 18 เมษายนเนาะใครที่ชอบแบบว่าชอบซื้อสินค้าชอบเดินเที่ยวชมอะไรก็สามารถมาหาซื้อได้นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสินค้าที่ว่าขายอะไรกันบ้าง นี่เนาะ เขาก็จะมีสินค้าขายเยอะแยะมากมายเห็นไหม มีขายเสื้อผ้าขายถุงเท้าต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราเดินมาดูร้านนี้ นี่มันคือ เสื้อเป็นเสื้อ นี่นะ เจอแขกเนาะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 18 14 วันมี 14 วัน ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเดินดูอาหารกันไปนะ เดินหาดูอาหารก่อนเสื้อผ้ามีเยอะแล้ว ถ้วยจานชามก็มีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารดูซิว่ามีอะไรให้ทานมั่ง มีช้อนมีอะไรขายด้วย นี่
ลองชิมดูก่อนได้นะคะ
มีน้ำอะไรมาขายด้วย ลันช์
น้ำผลไม้นำเข้าจากออสเตรียนะคะ เป็นน้ำผลไม้แท้ 100%
น้ำผลไม้นำเข้าจากออสเตรเลียเนาะเดี๋ยวชิมให้เขาหน่อยดิ อร่อยไหม ชิมกันนะ
อันนี้น้ำแอปเปิ้ลค่ะ อันนี้น้ำส้มแล้วก็
น้ำแอปเปิ้ล
ใช่ค่ะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ค่ะส้มค่ะ
ส้ม
สับปะรดค่ะ
สับปะรดเอาสักน้ำ
ค่ะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือว่าวัตถุอย่างอื่นเลยนะคะ เป็นน้ำส้มแท้ 100%
สับปะรด โอเคเหมือนสับปะรดมากเลย
ใช่ อันนี้บริษัทเรานำเข้าเองราคาเพียง 95 บาทค่ะคุณผู้หญิง ถ้าขายตามมาร์เก็ตต่างประเทศประมาณลด30 กว่าบาท
เท่าไหร่คะเนี่ย
95 บาท
95 บาท
ใช่
เนาะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบนะก็สามารถมาซื้อ ได้นะที่เมกะบางนาเนาะ ชิ้นละ95 บาทเนาะมาช่วยเขาอุดหนุนหน่อยนะที่เมกะบางนานะเป็นผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นสิ โอ้ยอันนี้ ซูชิ มีหลายหน้ามากเลยสำหรับเด็กๆเนาะคนไหนที่ชอบทานซูชิก็สามารถมาซื้อทานได้นะ10 ชิ้นฟรี1ชิ้น ชิ้นละ10 บาททุกชิ้นเนาะ มีหน่อไม้ด้วยมีน้ำพริกผักต้มเลยนะ นี่มีไส้อั่วด้วยขีดละ50 บาทกิโลละ480ของทางภาคเหนือก็ นี่เนาะจะมีร้านบอกอยู่ ร้านอุไรรัตน์เชียงใหม่ มีแหนมด้วยท่านผู้ชม แหนมน่าทานนะ แหนมหม้อเล็ก100ใหญ่200มันเป็นหม้อนะ ชอบทานแหนมอยู่นะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเขาถ่ายนะ
สวัสดีครับพี่สั่งได้ครับ
หอม
บะหมี่มะพร้าวอ่อนทองม้วนสดมีนะครับ
50 บาท อันนี้อะไรเอ่ย
บ้าบินครับพี่
50เหมือนกันใช่ไหม
50ครับ
เอานี้อันนี้ชิ้นนึง
ครับ ทองม้วนสดนะพี่นะ
จ้า
50 บาทครับ
ว้าวนะ บ้าบิ่นก็ได้ทองม้วนก็ได้50 บาทเองเนาะ
ขอบคุณนะครับพี่แล้วมาพอดีนะครับ
กินไหมใครที่ชอบกินขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะหวานน้อยอร่อยมากอย่าลืมมาซื้อได้ที่ร้านบ้านจันทิมาเนาะ ว้าวน่าทานมากเมื่อกี้ก็ซื้อมาชุดหนึ่ง50 บาท นี่ร้านขนมจีนเหรอ ขนมจีน น่าอร่อยนะ
มากอ่ะ
น้ำส้มซื้อ6แถม1ฟรีราคา200 บาทเนาะ นี่ใครที่ชอบน้ำส้มนะก็มาซื้อได้นะ น้ำส้มเกล็ดหิมะไหม
ส้มเขียวหวานผสมน้ำส้มค่ะ พี่กินน้ำส้มเจ้านี้ อร่อย
อร่อยใช่ไหมว้าวน้ำส้มขวดใหญ่มาก ซื้อ4แถม5ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้นี่ดูราคานี่ขวดเล็กมันจะมีหลายขนาดนะคะ
<laughs> นี่เนาะ ไซส์ S 40 บาทขวดละ40 บาทไซส์ M
90
90 บาท
ไซส์ L
ไซส์ L ขวดละ150อันนี้น่าจะเป็นไซส์ L นะ
จ้า
150 บาท
จ้า จ้า
อันนี้สดแท้ เดี๋ยวเราไปชิมไหมสักขวดไหม ไซส์ S เนี่ย ไซส์ S อันนี้ขวดละ40ใช่ไหม
3 ขวด 100เอาไปเลยสาม
3 ขวด 100กินตอนไหนวะเนี่ย
พี่เอาไปเลย3 ขวดกินตอน
เดี๋ยวเอาให้พี่3 ขวด
เอาแบบมีเนื้อไม่มีเนื้อคะ
มีเนื้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปให้ไปลองชิมดิสัก 3 ขวดเนาะ
ใช่ปะทู ฮัลโหลจ้า
จ้า ปึ๊บ ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นอีกขนาดแกงลาดกระบังเนาะโอ้ยข้าวแกงด้วย มีแกงเขียวหวานต่างๆเนาะ ไป ยังมีเยอะยังมีเยอะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชม งานต่างๆเลยนะเพราะว่าก็จะมีขายอาหารแล้วก็เสื้อผ้าด้วยเยอะแยะมากมายเนาะ เมื่อกี้ก็ได้ซื้อน้ำส้ม3 ขวด 100นะแล้วก็ จะเป็นขนมบ้าบิ่นกล่องละ50 บาทเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันซิว่าอร่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวดูก่อนว่ามีร้านค้ามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายไหมไป เดี๋ยวเราไปดูดิ ไปดูข้าวหลามก่อนนะ ข้าวหลามมัดละ20นี่นะ มาดูกันนะดูว่าอร่อยไหมดู ตีข้าวหลาม ข้าวหลามจิ๋วบ้องละ20นะใครที่ชอบทานข้าวหลามก็สามารถมาซื้อได้นะ โอ้โหตีอย่างเมามันเลย นี่นะใครชอบกินข้าวหลามก็ นั่นเห็นไหม มีแต่คนสั่งแล้ว มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเนาะมัดละ20 บาทนะใครที่ชอบทาน ข้าวหลามก็อย่าลืมมาซื้อข้าวหลามทานกันด้วยนะจ๊ะโอ้โห โหเล็กหมู กรอบ หมูสามชั้น โอ้โหหมูทั้งนั้นเนาะอาหารแบบทอดๆ ใครที่ชอบทานแบบหมูทอดก็สามารถมาซื้อได้นะที่โหเล็กนะ นี่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่แถวมาดูร้านผลไม้มั่งโอ้ ส้มโอกีบใหญ่ๆมากมีสีขาวสีแดงด้วยโอ้แพ็คละ100ว้าวน่าทานมากเลย นี่อะไรพุทราอุ้ยพุทรากล่องละ100มีองุ่นด้วยองุ่นเขียวชูการ์ครันช์400 บาท ดูราคา400 บาท มีสตรอเบอรี่ด้วยมี มะยงชิดด้วย มาดูในส่วนของอาหารเปรี้ยวๆมั่งเนาะ มะม่วง แช่อิ่มต่างๆมีพวกผลไม้แช่อิ่มต่างๆเนาะโอ้ มีกระท้อนก็มี มะกอกน้ำก็มีเนาะมะม่วงก็มี ว้าวอุ้ยมีน้ำปลาหวานด้วยที่สำคัญเนาะ ขายทั้งมะม่วงน้ำปลาหวานเรียบร้อยมาตั้งแคบหมูมั่งแคบหมูร้านนานะ มีแคบหมูมีหมูยอต่างๆมีน้ำพริก ขายโอ้ยน่าทานอ่ะ แม่ป้อมผัดไทย แหนมเนืองหนองคายมีเมี่ยงปลาทูมียำปลาดุกฟูโอ้ ใครที่ชอบแบบกินเมี่ยงคำก็อย่าลืมมาซื้อได้เลยนะจ๊ะอันนี้ สามพี่น้องขนมไทยกล่องละ50 บาท ดูซิขนมหวานๆนะ
ไม่ผม
เออขนม
ลงมาบอกพี่เขาเอาน้ำจิ้มของทอดถังหนึ่งแล้วก็เอาน้ำจิ้มกุ้ยช่ายขึ้นมาเลยไอ้ที่กรอกใส่ขวดไว้อ่ะ เร็วด้วยมึงอ่ะอย่าช้า
อืม อ๋อ โอ้
มาแล้วได้เลยครับ งานอะไรครับ
อืม
ถามก่อน ไปก็ไม่บอก
อืมเป็นชุบแป้งชีสโร ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้น่าทาน ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันบ้างไปอุ้ยขนมไทยทำไมขายเยอะแยะมากมายเนาะ เออ ขายขนมไทยเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็นขนมกรอบต่างๆ โอ้ ซื้อ6ถุงฟรี1ถุง โอ้ทางนี้ก็มีสาลี่ขนมสาลี่ สาลี่แม่จำเนียนโอ้นี่ขึ้นชื่อเลยนะ
ฝนก็ตก
ขึ้นชื่อเลยอ่ะโห
เขาทำฝนเทียม
พอคุณต่อยก็ไปเยี่ยมชมเลยนะ
เพราะฝุ่นมันเยอะไงเหมือนเขาจะทำฝนเทียม
ว้าว
มันร้อน
น่าทาน สีสวย โอ้โหนี่ผลไม้ อนัญญาพรีเมียมฟรุตโอ้โหผลไม้สดๆเลย โอ้มีด้วยนะ นี่ มีมะขามเทศพันธุ์สีชมพู ถุงละ180โอ้ ชมพู่ก็มีนะ มีคนมาเดินซื้อหาเยอะแยะมากมายเลยเนาะสำหรับใครที่ชอบซื้อของไปทานก็มาซื้อได้แถวๆนี้นะ เขามีงานกันแล้วนะ หมูยอซื้อ10แถม1หมูยอ นะ คนที่ชอบทานหมูยอก็สามารถมาซื้อได้นะที่ร้านหมูยอวชาริสาเนาะซื้อ10แถม1นะจ๊ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะน่าจะอร่อยนะใส่ น่าจะอร่อยเนาะมีคนมายืนซื้อเยอะเนี่ย หันมาดูขนมไทยๆมั่งโอ้โห มี ขนมไทยเยอะแยะมากมายเลยดูดิ ว้าวนี่อันนี้น่าทานนี่น่าทาน ห่อใบตองแบบไทยๆเรานะ3 อย่าง 100เนี่ยใส่แบบเนี้ยใส่กระจาดน่ารักน่ารักเชียว ทองหยิบทองหยอดฝอยทองใครที่ชอบทานขนมหวาน น่าจะอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
ได้เลยมาใจครับ
ร้านขนมหวานไทยๆนะจ๊ะ สงสัยมางานนี้ถ้าเกิดซื้อของหวานเยอะๆอ้วนแน่ มีอ้วนแน่เรา ขนมหวานเยอะมากเลยท่านผู้ชมเนาะของหวานเยอะมากเลย ใครที่ชอบกินหวานๆนะเดี๋ยวเรามาดูผลไม้กันบ้าง ผลไม้พอได้เนาะผลไม้พอได้ น่าทานทั้งเซตเลยนะ เป็นกล่องๆเนาะนี่มีปลาทูด้วย มีอาหารทะเลก็มีนะปลาทูเนาะ ดูดิ กุ้ยช่ายกล่องละ60 บาท
ได้เลยครับ
ไส้อั่วอบสมุนไพร ขีดละ50 บาท
ใหม่ๆเลยจ้าร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆใหม่ๆเลยนะ ไส้อั่วต้องกินกับน้ำพริก เนาะแล้วก็ไส้กรอก ไส้อั่วต้องกินกับน้ำพริก โอ้ยนี่หมูทอด หมูทอดมีเยอะมากมายเลย หมูทอดขีดละ60 บาทนะใครที่ชอบทานหมูทอดข้าวเหนียวก็มีพร้อมเนาะ นี่ หมูทอด ทอดแหลก ขีดละ60นี่อะไรเอ่ย ขาหมูเยอรมัน หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอขาหมูเยอรมัน ยกขา395ครึ่งขา225ยำขาหมูเยอรมัน149ถ้าเกิดทำเป็นแบบข้าวกล่องก็กล่องละ100น้ำจิ้มอุดดี้กล่องละ29 บาท ใครที่ชอบทานขาหมูนะก็อย่าลืมแวะมาซื้อได้นะที่ ร้านขาหมูเยอรมันนะจ๊ะ
นะครับจุดฝากที่ขายได้ครับ
ว้าวน่าทาน ขาใหญ่ๆนะท่านผู้ชมอย่าลืมมาซื้อทานด้วยนะ จะมีคนเป็นลม <laughs> น่าจะเป็นแม่บ้าน เป็นลม มีคนเป็นลมด้วยไป ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้ยมีคนต่อยมาเยี่ยมชมด้วยนะ น่าจะอร่อยนะ
จาก
ขนมจาก โอ้ยน่าทาน มาจากจังหวัดไหนชลบุรี นี่ แม่ละเมียดตลาดหนองมนชลบุรีนะข้าวหลามบ้างใหญ่ๆนะ คู่กับขนมจากนะ นี่ข้าวแกงหม้อแกง60 บาท นี่ร้านผลไม้โอ้ยน้ำทับทิม นี่มีร้านขนมจีนด้วยนะน้ำยา แกงเขียวหวานเขียวหวานปลากายยอดมะพร้าวโอ้ นี่ร้าน น้ำผลไม้ต่างๆเนาะ เมื่อกี้เราก็ซื้อไปแล้ว ครัวป้าวิไลก๋วยเตี๋ยวโบราณห่อละ20 บาทนี่ ขนมปอเปี๊ยะ จุยก๊วย ส่วนมากกล่องละ60ชุดหมูกรอบชาชู หมูกรอบชาชู ชุดเล็กไซส์ S 150ไซส์กลาง200ไซส์ใหญ่350ว้าว อุ้ยขนมถั่วทอดโบราณมากเลยเนาะ โอ้ มีหลายราคา ครับ ข้าวเกรียบ โอ้มีชุด
เครื่องประดับกันนะคะ
เครื่องประดับ
ชุดลอยนินจินดาจะซื้อได้นะคะ
แหวนกำไลสร้อย ร้านนี้จะเป็นร้านสมุนไพรต่างๆเนาะ นี่นะ โอ้ สมุนไพรประคบเข่า นี่ อ๋อนี่ร้าน gift shop ต่างๆ มาทางเสื้อผ้ามั่ง มาดูทางเสื้อผ้ามั่งเผื่อได้สักตัว
เป็นอะไรที่ทำไว้ไม่มาตรฐานเลย
นี่ท่านผู้ชมมีกางเกงยีนด้วยนะราคา200วัยรุ่นมากเลยอ่ะ สักตัวไหม นี่มีเสื้อใส่เล่นสงกรานต์ด้วยนะ โอ้เห็นแวบๆแวบๆแวบๆแถวไหนนะ โอ้มีเสื้อผ้าขายเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเมื่อกี้เห็น เสื้อบางๆเนาะเอ๊ เพื่อนๆคนไหนชอบชุดว่ายน้ำสามารถมาซื้อได้นะจ๊ะมีหลายราคาเนาะ390 590 790ก็มี โอ้ สวย เป็นไง สวยงามไหม ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่าซื้อของในห้างเนาะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นั้นแล้วก็ที่สำคัญคือใหม่ทุกตัวนะ แล้วก็จะมีอาหารให้ซื้อทานที่บ้านเยอะแยะมากมายเนาะ งานเขาก็จะมีตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่18เมษายนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มาก็รีบมานะจ๊ะไปเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย ชึบ
เดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้า
ไป